ต้อนรับสงกรานต์ Boss สั่งลดราคาแบบสับๆ รวมมูลค่ามากกว่า 500,000 บาท มีให้เลือกทุกสไตล์การใช้งาน คัดมาให้แล้วราคาสุดคุ้มทุกคัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่พี่ FC ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะ พี่ๆไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย ถ้าไม่มีที่ไหนนะคะ ที่จะไปสามารถเข้ามาดูรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะ แล้วอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆใช้งานนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โทรนัดวันเวลามาดูรถกันได้สำหรับคลิปนี้อย่างที่จั่วหัวไว้เลยนะว่าเรามีการลดราคาต้อนรับสงกรานต์ครั้งยิ่งใหญ่ รวมมูลค่ามากกว่า 500,000เลยทีเดียว จะเป็นคันไหนอะไรยังไงไปติดตามชมกันเลย มาที่คันแรกกันเลยค่ะพี่ๆขาคันนี้นะบอกเลยว่าสำหรับสายประหยัดน้ำมันและอยากได้ความเรียบหรูสไตล์ผู้บริหารนะต้องจัดไปเลยสำหรับเจ้า Toyota 2.5 Hybrid ค่ะ คันนี้ปี 2020 ลดราคาให้ถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เหลืออยู่ที่ 859,000 บาท ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 14,000 เท่านั้นนะคะสำหรับการจัดฟรีดาวน์ให้ดูรายละเอียดตัวรถคร่าวๆกันนะคะ ตัวรถคันนี้ได้สีดำสวยเท่นะคะ ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลย ในส่วนของตัวรถได้เป็นล้อแม็กค่ะพี่ๆ ล้อแม็กสีเงินดิสเบรกจัดมาให้ 4 ล้อ กระจกมองข้างนะคะ จัด blind spot มาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอันเลย แล้วภายในให้ความเรียบหรูนะคะ ดูแพงมากๆสำหรับคันนี้ luxury car สุดๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction 2ฝั่ง หน้าจอ touch screen เขา built-in ราบเรียบติดกันไปกับตัวคอนโซลรถเลย แอร์ได้เป็น Dual Air นะคะ แล้วก็ Wireless Charger มีให้ เบรกโฮเบรกไฟฟ้า Eco Mode Normal Mode Sport Mode มีให้ครบๆเลย ที่สำคัญ คันนี้มีสลูปมาให้ด้วยนะคะ เรียบหรูดู luxury มากๆนะคะ ด้านหลังค่ะไฟท้ายนะคะได้ LED สวยงามนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ติดฝังราบเรียบไปกับตัวรถเลย 4 จุดด้วยกัน ย้ำอีกครั้งผ่อนแค่ 14,000 คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ 2 กันเลย และสำหรับคันนี้เจ้า Toyota Camry 2.5 Hybrid ค่ะ ได้เป็นปี 2019 รถหรูอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าผู้บริหารต้องเข้านะคะ ราคานะคะลดเลยจากหน้าป้าย Boss จัดให้นะ หายไป 10,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 839,000 เท่านั้น เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000 โล ถือว่าเป็นปกติเลยในการใช้งานปีละ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคันนี้ได้สีดำนะคะ ได้สีดำด้านหน้าสวยใสค่ะตัวไฟนะคะโปรเจคเตอร์ LED นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 จุดเลย ล้อแม็กเขานะคะได้เป็นสีเงินเช่นกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถภายในสวยเดิมนะคะ ให้ดูภายใน ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ ข้างในเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สภาพเบาะไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาด พวงมาลัยนะคะ multifunction สองฝั่งแบบนี้สภาพสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย ปุ่ม push start ออปชั่นต่างๆ มีให้ครบอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงหลังคาซันรูฟจัดมาให้เช่นกัน เอาใจนะพี่ๆ ที่อยากจะได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดไปได้ถึง 20 กว่ากิโลลิตรเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้ ย้ำราคา 839,000 สนใจคันนี้แคปหน้าจอนะคะ แล้วส่งเข้ามาได้เลยนะ จัดไปอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ได้เป็นรถยุโรปเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว E 200 CGI Coupe ปี 2014 บอกเลยว่าหรูล้ำจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ สีดำอีกแล้วนะคะ แล้วเลขไมล์แค่ 170,000 โลเท่านั้น ราคาหายไป 300,000 บาทเลยทีเดียวนะ คันนี้อยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ให้ดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้ ด้านหน้าดีไซน์บอกเลยว่าสุดล้ำจริงๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เซ็นเซอร์จัดมาให้ โอ้โห 6 จุดด้วยกันสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้า และเขาลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กสีดำสวยๆเลย ขอบยางตัวยางยังลึกนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาที่ข้างแก้มด้วยสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวคูเป้ค่ะ รถยุโรปแบบนี้แน่นอนว่าตัวเบาะจะได้เบาะเป็นเบาะสีแดงปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยได้ multifunction ค่ะ ระบบการใช้งานใช้งานได้เป็นปกติทุกส่วนงานเลย เรียบหรูดูแพงดูมีสไตล์มากๆ ที่สำคัญอีกแล้วนะคันนี้มีหลังคาสลูปมาให้ด้วย แต่คนนั่งหลังอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความเท่ความหล่อของเรานะ คันนี้จัดให้เลย ราคาไม่ถึง 900,000 นะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะ สามารถแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้หนูเล็กได้เลย มาต่อกันที่คันนี้ค่ะสำหรับตัว Honda Jazz นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเอาใจวัยรุ่นสายพับเบาะทั้งหลายแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นตัว 1.5 S ปี 2019 นะคะ ได้สีดำสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลย ส่วนรถคันนี้ให้นะคะถึง 20,000 บาทด้วยกัน ราคาเหลือ 379,000 เดี๋ยวให้ดูในส่วนรายละเอียดตัวรถ คันนี้สิ่งที่ว้าวอีกอย่างหนึ่งคือเลขไมล์นะ เพียง 80,000 โลเท่านั้นแล้วเป็นไมล์เดิมแท้จากโรงงานด้วย ด้านหน้าค่ะ ตัวโคมไฟนะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจน หลอดไฟนะคะ สวยใสแบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าวเลย กระจังด้านหน้าโครเมียม ตัดกันกับสีดำและโลโก้ตัว H ที่เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ ล้อนะคะคันนี้เป็นตัว S เขาจะได้ล้อกระทะมานะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดมาให้ข้างแก้มแบบนี้ ตัวเริ่มต้นก็จริงนะคะ แต่ด้วย body โครงสร้างใด ๆนะคะ บอกเลยว่ารับประกันน่าใช้งานมากๆ ตัวเบาะได้เบาะผ้านะคะ ทรงเบาะเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะคะ ปีกเบาะไม่มีล้มสภาพดี พวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ แล้วมาพร้อมกับตัววิทยุเดิมจากโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงในโทรศัพท์ได้นะคะพี่ๆ ในส่วนของตัว A ได้เป็นอนาล็อกแบบหมุนนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้จัดมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของทัศนวิสัยในการมองบอกเลยว่ากว้างมากๆค่ะ มุมอับแทบจะไม่มีเลยนะคะ หลังคาค่ะเขาให้เป็นสีเบจนะคะสะอาดสะอ้านน่าใช้ไม่มีรอยยันเจิม สิ่งที่เป็นจุดขายนะของ Honda Jazz นะคะ ก็คือตัวเบาะของเขานั่นเอง เดี๋ยวหนูได้ขออนุญาตพับเบาะให้ชมนะคะว่าตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยเวลาพับไปนะมันราบเรียบขนาดไหนนะคะ นี่ โอเค พับเบาะไปแล้วเบาะราบเรียบมากนะคะ มันเพิ่มพื้นที่นะคะ ใช้สอยในการใช้รถให้ได้ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วโครงสร้างรถรับประกันโครงสร้างเดิมนะพี่ๆขาย้ำราคา 379,000 ผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ 6,400 บาทค่ะ ถ้าสนใจแจ๊สนะบอกเลยว่าเหลือคันเดียวเท่านั้นนะ สามารถแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาได้เลยนะ จัดรถตู้มาให้สักคันหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Commuter 3.0 ดีเซล ปี 2017 เกียร์ธรรมดานะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมๆโรงงานมาเลยทั้งคันนะคะ เป็นรถปลดประจำการนั่นเอง ตัวนี้ให้ส่วนลดมาถึง 60,000 บาทนะคะ รถเหลือ 689,000 บาท สเปคคันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ เดิมๆมาเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้เป็นโฉบกันดั้มแบบนี้ไป กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมแท่งใหญ่ๆแบบนี้มา 2 แท่งนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กสั่งเปลี่ยนให้เลยถ้าจัดคันนี้นะ เพราะเป็นยางเก่านะคะ ไม่ต้องห่วงสั่งเปลี่ยนให้ฟรีๆเลยนะ ในส่วนของตัวรถค่ะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กดูแลเก็บรายละเอียดให้ ใครที่หารถเอาไปใช้ในกิจการนะคะ หรือเอาไปใช้รับเด็กนักเรียน รับเด็กรับนักท่องเที่ยวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้า 4 แถวด้วยกันนะคะ และตัวไฟขออีกนิดนึงนะ ไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยๆมาแบบนี้เลย รถตู้ที่ลดราคาตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็หายากมากๆนะ ถ้าสนใจอยากได้รถตู้ต้องรีบจัดเลยค่ะคันนี้ มาต่อกันที่รถกระบะบ้างนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเจ้าตัวโฉมแรกเลยนะ กับตัว Toyota Revo นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Prerunner ด้วยยกสูงแคปนะคะ ปี 2016 ได้เครื่อง 2.8G นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาไป สีขาวสวยๆแบบนี้นะโฉมแรกนะคะ กระจังด้านหน้าเขาจะเป็นโครเมียมเรียงแถวกันแบบนี้เลย ไฟหน้าเขาให้เป็นไฟฮาโลเจนค่ะ ตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ ให้ล้อแม็กมาเป็นสีเงิน กระจกมองข้างค่ะ มีที่ครอบโครเมียมมาให้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ ภายในเนี่ยเขาให้เบาะที่เป็นเบาะหนัง บอกเลยว่าเราปรับสภาพมาให้ใหม่พร้อมใช้งานแน่นอน มาพร้อมกับตัวแคปเปิดได้แบบนี้ ด้านหลังสวยใหม่มากๆเลยพี่ๆขาหุ้มหนังมาให้อย่างดีเลยพวงมาลัยได้multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen เขามีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยแอร์ให้ออโต้มาแล้วค่ะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะที่เป็น manual นะคะ มีระบบตรงนี้ให้ค่ะ ตัว IMT นะคะ หรือว่า Eco Mode ก็มี Power Mode ก็มีมาให้ เครื่อง 2.8 แรงไม่พอมี Power Mode มาให้อีกนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยผ่อน rate แค่ 6,700 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังอีกนิดนึง สำหรับด้านหลังนะตัว Max Liner ปี 2016 แต่ Max Liner ยังถือว่าใหม่มากๆเลย เอาไปใช้ในกิจการ เอาไปใช้ทำงานนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวมาพร้อมกับตัวกล้องถอยที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้ คันนี้ถ้าใครสนใจนะ แคปหน้าจอแล้วส่งรายละเอียดมาได้เลยค่ะ หนูเล็กรอจัดให้อยู่นะ มาค่ะ เอาใจคนรักครอบครัวกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Fortuner ปี 2019 ค่ะ ลดราคาไปถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะ เหลือแค่ 859,000 นะคะ ผ่อน rate อยู่ที่ 14,000 เท่านั้นสำหรับการจัดฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนของตัวนี้สีดำกันอีกแล้วนะคะ ไฟด้านหน้าค่ะ สวยใสมากเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED ไฟ daytime มีให้เรียบร้อยตัดหมอกจัดมาให้ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ นี่เส้นยาวลากสวยๆ แบบนี้เลยกับโลโก้นะคะโตโยต้าอยู่ตรงกลาง ในส่วนของตัวล้อแม็กได้เป็นสี two-tone นะคะ รับมากับยาง Bridgestone จัดมาให้ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดคันนี้ได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลย เบาะด้านในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ปุ่ม push start มีให้ พวงมาลัย multifunction นะคะ ตกแต่งลวดลายไม้เพิ่มความหรูหราเพิ่มความพรีเมียมให้ตัวรถเพิ่มขึ้น ในส่วนของหน้าจอได้ touch screen มีกล้องถอยมาให้แล้วแอร์นะคะได้เป็นออโต้พร้อมกับตัวฐานเกียร์ลายไม้นะคะ และตัวระบบเนี่ยมีระบบประหยัดน้ำมันให้นะ Eco Mode Power Mode จัดมาให้พร้อมเลย หลังคานะคะได้สีเบจสะอาดสะอ้านเลยค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมเลย 7 ที่นั่งตัวนี้ได้เป็นเครื่องดีเซลนะคะพี่ๆขาเครื่อง 2.4 นะคะ ขับ 2 นะ เบาะตรงกลางนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสวยใหม่นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีตำหนิ ตัวเบาะพับปรับได้นะคะ และแอร์ด้านบนเนี่ยแถวกลางแยกมาให้ด้วยนะคะ แล้วปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วย ย้ำราคากันอีกครั้งนะสำหรับเจ้าคันนี้ 859,000 ผ่อนเพียง 14,000 ค่ะ ขอรายได้แค่ 28,000 เท่านั้นซื้อคนเดียวจบได้เลยนะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ นี่เบอร์ด้านล่างอย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอและโทรมาได้เลย มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะสำหรับเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2019 เลขไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะคะ มากันในส่วนรถอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ เสนอขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานค่ะ ที่หลายๆคนถ้าเป็น FC เพชรยนต์จะต้องรู้กันแน่นอนนะคะ จะต้องเคยเห็นผ่านตากันอยู่แล้วสำหรับตัวรุ่นโฉมนี้นะคะ ปี 19 ปลายปี ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆเลย ดีไซน์ใหม่นะคะ ไฟหน้าใหม่เลยนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กได้เป็นสีเงินนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มือเปิดคันนี้โครเมียมทั้งอันเลยนะคะ และกุญแจได้เป็น smart keyless ภายในนะคะจะเป็นสี two-tone เนื่องจากเป็นปี 2019 เบาะหนังทรง bucket seat ค่ะ สีเทาตัดเบจพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start มีให้ค่ะ วิทยุเครื่องเสียงจากโรงงานเลย และตัวแอร์ได้เป็นออโต้มาแล้วเรียบร้อย ตัวเกียร์ออโต้แบบถุงนะคะ แล้วก็ตัวเบรกเป็นก้านยกขึ้นมา หลังคาสีเบจค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้มากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ย้ำราคา 699,000 ผ่อน 8,300 ตลอดอายุสัญญา สนใจนะแคปหน้าจอแล้วก็ทักมานะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Honda Civic 1.8e ปี 2019 สีดำสวยโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมาก ๆ เลย ราคาส่วนลดอยู่ที่ 11,000 ค่ะ เสนอขายที่ 549,000 บาท คันนี้นะคะ รายละเอียดตัวรถไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมแท่งใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ข้างแก้ม ล้อแม็กได้เป็นสี two-tone ดำปัดหน้าเงานะคะ ยาง Bridgestone ให้มาแล้วเรียบร้อย พร้อมกับตัวกุญแจ smart keyless ภายในเนี่ยเขาจะให้เป็นสี two-tone ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ตกแต่งลาย Kevlar สวย ๆ เลยให้ความสปอร์ตมาก ปุ่ม push start มีให้ พวงมาลัย multifunction cruise control มีให้พร้อม หน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอย แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ระบบประหยัดน้ำมัน Eco Mode เบรกโฮเบรกไฟฟ้าจัดมาให้พร้อมเลยสำหรับคันนี้เอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวไฟท้ายนั่นเอง เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวกล้องที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เสนอขายอีกครั้งหนึ่งค่ะ คันนี้ 549,000 ผ่อน rate อยู่ที่ 9,000 บาท รายได้หนูเล็กขอ 20,000 บาทซื้อคนเดียวจบได้เลย ถ้าชอบคันนี้ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาค่ะ และมาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Toyota Hybrid 1.8 Smart ค่ะ คันนี้ปี 2021 สีดำนะคะ สวยหล่อแบบนี้เลยพร้อมประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้นะคะ ประหยัดเชื้อเพลิงได้ไปถึง 23 กิโลลิตรเลยทีเดียวสำหรับตัวรถนะคะ ไฟด้านหน้าค่ะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้พร้อมเลย พร้อมกับตัวแสงสีฟ้าแบบนี้บ่งบอกความเป็นไฮบริด คันนี้ให้สีดำมาเลยทั้งคัน กระจังด้านหน้าดีไซน์สวยสีดำเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะได้เป็นสีเงิน พร้อมกับดิสเบรกจัดมาให้ 4 ล้อเลย ข้างแก้มมีตัวโลโก้ไฮบริดอยู่ข้างๆด้วย ในส่วนของตัวกระจกค่ะได้เป็นกระจกสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดมาให้ คันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาเสารับสัญญาณได้เป็นแบบ shark fin นะคะไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมเลย โลโก้ด้านหลังนะคะ มาเต็มๆสวยๆแบบนี้นะ ตัวคอสนะคะ พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ในส่วนของราคานะคะ ย้ำเลย 679,000 จะผ่อนอยู่ที่ rate ประมาณ 11,000 รายได้หนูเล็กขอแค่ 22,000 ค่ะ กู้ซื้อคนเดียวจบได้เลย ถ้าสนใจคันนี้ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาได้อีกเช่นกัน และมาอยู่กับคันนี้กันบ้างค่ะสำหรับเจ้า Toyota Innova 2.8G ปี 2018 ค่ะ คันนี้ได้เป็นรถ 7 ที่นั่งเครื่อง 2008 บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวไป ราคาลดจากหน้าป้ายไป 40,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟฮาโลเจน ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลย ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะล้อแม็กค่ะได้เป็นสีเงินนะคะ พร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยข้างกระจกค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แต่เป็นเบาะผ้าทรงใหญ่มากๆเลย ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุดนะคะ พวงมาลัยค่ะได้เป็น multifunction ทั้งสองฝั่งแบบนี้ หน้าจอ touch screen มีให้พร้อมค่ะ แอร์ได้ auto นะคะ มีระบบประหยัดน้ำมันค่ะ Eco Mode Power Mode มีให้ค่ะ ตัวเกียร์นะคะได้เป็น auto แบบขั้นบันไดที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้ 1 ช่อง ด้านบนนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านมากไม่มีรอยยันเจิม อีกอย่างหนึ่งของคันนี้เนี่ยที่เป็นตัว signature นะคะ เป็นตัวไฟที่อยู่ด้านบนหลังคานี่เองค่ะ เขาตกแต่งไฟ ambient light มาให้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้น พร้อมกับตัว A ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วย ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายมากๆเลย มีที่สำหรับพักแขนใส่แก้วน้ำแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ไม่พอนะมีที่วางจานนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลเลยทีเดียวนะ นี่แบบนี้แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำแบบนี้ให้ด้วย แข็งแรงมากๆนะคะ ไปต่อกันที่ด้านหลังตัวเบาะหลังเนี่ยเขาพับไปได้นะคะ ไม่แน่ใจเปิดได้ไหมนะ เซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยเลยนะ2จุดนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กจะลองเปิดให้ดูนะคะอึ๊บ <laughs> อ่ะ โอเค ช่วยกันนะทีมงาน ด้านหลังนะคะทุลักทุเลนิดนึงตัวเบาะสามารถพับได้ค่ะพี่ๆขาและเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้ตัวรถมากขึ้นด้วยสำหรับคันนี้นะหั่นราคาลงไป 40,000 เลย บอสบอกเลยจัดให้นะคะ เหลือแค่ 679,000 บาท คันนี้หนูเล็กนะคะ ขอรายได้อยู่ที่ประมาณ 22,000 ก็พอ เพราะผ่อนอยู่ที่ 10,000 นะคะ ขออภัยลืมไปลดราคาแล้วเหลือ 599,000 นะคะ แสดงว่าจะผ่อนเลทอยู่แค่ 10,000 เท่านั้น รายได้ขอ 20,000 ซื้อคนเดียวจบเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับส่วนลดที่บอสของหนูใจดีมอบให้นะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ ถูกใจคันไหนอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือถ้าไม่ทันใจโทรสายด่วนมาได้เลยค่ะ มีแอดมินรับสายตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก่อนจากกันนะคะ เนื่องด้วยเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขอให้พี่ๆทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ